มีใครไปตึกหลักสี่ ต้องลงป้ายเลยนะ ถ้ามาจากดินแดง ไปตึกหลักสี่ ไอทีสแควร์ไอทีสแควร์
พี่แจงมาทำไมเว้ย
โอเคลงอะไร
อะไรนะคะ
ไปไหน
กลับบ้าน
อุ้ยไม่ต้องขึ้น
ไม่เดี๋ยวนะจะออกไปก่อนไปที่อื่นก่อนเพราะมันตั้งนานไง
เนี่ยขึ้นทางด่วนตรงนี้ได้นะ มันจะมีทางด่วนอยู่ก่อนเซ็นทรัลแจ้งอ่ะ
ไม่ใช่
มันจะมาขึ้นโทเวได้
ขึ้นโทเวมาลงได้ลูก
ลงก่อนหลักสี่อะค่ะ
ก่อนหลักสี่
มันจะมีทางลง
มันคือป้ายอะไรอ่ะ
แจ้งวัฒนา
เลยอันนี้มาแจ้งวัฒนาอันนี้ป่ะ อันนี้คือแจ้งวัฒนะปากเกร็ดใช่ไหมเลยอันนี้ก่อนนะ
หมายถึงนะจะขึ้นโทเวใช่ไหมคะ
ใช่ถ้านั้นขึ้นโทเวจากดินแดง
แล้วจะลงตรงไหน
ลงตรงแจ้งวัฒนะป่ะคะ
ลงเมืองทอง
ลงตรงนั้น
ไปไอทีสแควร์
สถาบัน ลงป้ายสถาบันจุฬาภรณ์ สถาบันจุฬาภรณ์
แล้วมันอยู่ซ้ายมือ
อ่า พร้อมไหม เดี๋ยว เดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับ 3,000 ชีวิตด้วยนะคะ มันดังไปเรื่อยๆไง
Up to you Nat 5 for you คิว17 take 1
เข้าที่พี่ตูนค่ะ กู้เข้าที่ตูนนะกู้ เคส5 4 3 2
ภาษาเสพปลาเลย
ช่วงนี้ก็ได้เวลากันแล้วที่จะมาสู้ให้นัดมาสู้เพื่อคนเอาแต่ใจทางบ้าน
ครับ
กับช่วงของ Up to You Fight for You ทำอะไรครับ
พี่ท็อปเป็นอะไรทำอะไรเนี่ย
โชว์สวิงก๊อกนี่
นี่จะบ้าเหรอแค่เก็บรูปกล้องไม่ต้องมาซ้อมอะไรขนาดใส่ตูด้วย
เอาไม่ต้องเหรอ
ไม่ตี
ไม่ตีกอล์ฟเหรอ
แข่งเก็บลูกกอล์ฟกัน
เมื่อวานไปตาได้
กติกาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยฮะ
เออ
อ่ะ
ไป
ครับอ่ะโต๊ะเข้าเลยเหมียว
เดี๋ยวกลับเข้ามาก็เป็นอธิบายว่าใครที่ชนะถ้าเราชนะนะถ้าเราชนะคนที่
ไปเลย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 กลางเวทีกลางเวที
ความท้าทาย
ถอยหลังค่ะถอยหลังเข้าไปค่ะทุกคนถอยหลังค่ะถอยหลังอีกนิดนึงค่ะ นิดนึง โอเคค่ะ
รายการเราแมนให้ผู้หญิงสองคนมายก
อ่ะเดี๋ยวเข้าอีกทีขอเสียงแฟนคลับด้วยนะคะ อ่ะพร้อมไหมเหมียวเกรดมา
เดี๋ยว
ถ้าอยากได้นี่ต้องขอเสียงดัง
อ่ะเดี๋ยวขอพี่ท็อปอธิบายแป๊บนึง
คิวเท่าไหร่นะพี่ออน
9 19
ๆดูมีความรักตลอดเวลา
ดูเหมือนหน้าในบีบีอ่ะ
ไม่เคยเล่น
กล้องพร้อม record ครับ
Up to you นะ Fight for you คิว19 take 1
เฟรมเอฟ5 4 3 2
เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วกติกา
ใช่แล้วนะครับบอกก่อนว่าถ้าวันนี้นัดชนะจะได้อะไรครับ
ถ้าวันนี้นัดแข่งชนะทีม Up to You น้องดาวเจ้าของ mission ที่ส่งข้อเรียกร้องมาวันนี้
ครับ
ก็รับไปเลยทั้งสองอย่าง อันนี้ของนัทศักดาธรครับ CD ซิงเกิลไม่มีพรุ่งนี้จาก The Winners Project นั่นเอง
ไม่เซ็นด้วย
ไม่มีขาย นอกจากไม่มีพรุ่งนี้แล้วยังไม่มีขายด้วยและนี่ก็เป็นของ
ของรายการเรา
นะครับเป็น hub drive รูปฟุตบอลนะฮะ
น่ารักจริง
แล้วถ้านัดแพ้วันนี้ครับ
ถ้านัดแพ้ก็ได้ของพี่นัทไปอย่างเดียวของรายการเราก็เก็บไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับหลายคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเพราะฉันอยากได้ของพี่นัท
ให้ขับไว้เลยฉันไม่เอาหรอก
วันนี้ก่อนอื่นเนี่ยทีมเราต้องมี
บัดดี้
ฝั่งละสองคน
ใช่
คนหนึ่งปิดตาที่จะแข่งกับนัทอีกคนหนึ่งจะเป็นผู้ช่วย คอยบอกว่าลูกที่จับขึ้นมาเป็นสีเหลืองหรือสีม่วง
ใช่หรือไม่ใช่ เออ
ใช่ของทีมเราหรือเปล่า คุณต้องปิดตาอยู่แล้วแต่คุณจะมีผู้ช่วยหนึ่งคน
เป็นผู้ช่วย
ก่อนอื่นคุณเลือกคู่แข่งหนึ่งคนและผู้ช่วยหนึ่งคนจากเราสามคนครับ
เลือกเองเลยครับ
เลือกเองเลย
เลือกผู้ช่วยก่อนเลือกผู้ช่วยก่อนผู้ช่วยเลือกผู้ช่วย
เราสานต่อจากเมื่อกี้แล้วกันที่เขาช่วย
ผมเป็นผู้ช่วยผมเป็นผู้ช่วยวันนี้
โอเค
ใครเป็นผู้แพ้
เรื่องราวเมื่อกี้เนี่ยครับ
ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ
ลักษณะชี้หน้าด้วย ผมเก็บว่า เล่นเองเลย
เองเข้าไปเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวปิดตานะครับ
อย่าลืมนะถ้าหยิบสีผิดคะแนนจะลบเลยทันที
เฮ้ยเราจะมีแบบว่าเตรียมกันก่อน
เตรียม
แหมผมขอไป
ฟังนะ
เดี๋ยวนะทบทวนอีกที Nat ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหม
คุณสีเหลือง
ทีมคุณสีม่วง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นผมต้องลุ้นต้องช่วยให้ Nat ได้สีเหลืองเท่านั้น
ถูกต้อง
คุณก็ต้องบอกให้พี่ท็อปได้สีม่วงเท่านั้น
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวมาหักลบคะแนนกันตอนท้าย40 วินาทีนะครับ
ห้ามพูดเป็นภาษาคนนะต้องเป็นเสียงร้องของสัตว์เท่านั้น
อ้าวทำไมคุณพูดภาษาสัตว์ตั้งแต่ตอนนี้เลย
มาเตรียม
พร้อมแล้วเฮ้ยเอาอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวดิให้เราคุยกันก่อนดิ ไม่
ต้องมีกัน
โอเคโอเคผมเตรียมกันเรียบร้อยแล้ว
เล็งๆไว้ก่อนเล็งๆไว้ยังพี่ท็อป
ไม่ต้องเล็กอย่าโกงครับ
ในที่สุดก็มีความรักแล้วนะครับ เดี๋ยวดิ
ไม่เขย่ากันล่ะอุตส่าห์จำ
คนนี่คือกริยาตัว แล้วมันจะผัดกันจับหรือยังไง
พร้อมกันเลย
โอ้ยแล้วแขนจะเข้าได้
ได้
แล้วจะลงได้ยังไง
แขนก็เท่าขาแล้วนะครับ เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ไม่เปิดไม่เปิดมา พร้อมนะครับ
พี่ท็อปแย่ไปเลยแย่ไปเลย
40 วินาที
ให้มากที่สุดเหรอ
พร้อมนะ1 2
เริ่มครับ
พูดดังๆดิ
โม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 
เหนียวเหนียว
ไปตามนะ
เย้
โมโมโม เย็นโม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  ต่อเลยต่อเลย หมดเวลา เดี๋ยวนะผมต้องบอกโค้ดลับของทีมผมก่อนผมเนี่ยเตรียมกับ Nat ไว้ว่าถ้าใช่จะร้องมอมอถ้าไม่ใช่จะร้องกุ๊กกุ๊กแล้วทีมคุณว่าไง
ตัวถ้าใช่ร้องเหนียวถ้าไม่ใช่ร้องหมูหมู
เพราะฉะนั้น Nat เลยได้ยินเสียงสอง สับสนมากมีความรู้สึกว่ามารายการนี้แล้วเหมือนอยู่ในสวนสัตว์
คุณก็บอกผิดอันด้วย
อ้าว เพราะฉะนั้นมานับแต้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีจังหวะผมหยิบถูกนัดประทุษร้ายผมเปล่า
เขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เอาละ
เพราะว่ามันแคบมันแคบเดี๋ยวดูดิทีมคุณได้กี่ลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้
หนึ่งลูก
กินด้วย
เดี๋ยวนะ
เอาต้องเอาสีเขียวใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ม่วงไม่เหรอ
สีม่วง
ยังไม่ได้ลูกเลย
แล้วเดี๋ยวแล้วเมียวทำไม แล้วเหมียวทำไม
อ้าวถ้าอย่างนั้นวันนี้นัดได้2ลูกครับ